เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ ก็วันนี้ได้มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ขอให้ผมสอนเล่นสไนนะครับ ผมก็จะสอนให้นะครับ แต่ว่าก็จะสอนในฉบับ ของผมที่ผมเล่นเอง อันนี้บอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นสไนเก่งนะครับ ถือว่าเป็นคนที่เล่นสไนก็พอไปวัดไปวาได้ก็คือก็ยิงได้อยู่ แต่ส่วนมากจะพลาดเป็นสัดส่วนใหญ่ <laughs> นะอันนี้เราสอนแบบพื้นฐานเลยนะครับ ส่วนที่เหลือถ้าเทคนิคแบบเล่นเก่งๆเทพๆลองไปถามคนอื่น หรือลองไปหาดูช่องอื่นที่เขาเก่งๆนะครับผมเนาะวิธีแรกเนี่ย ที่ผมสอนจะเป็นสับ 3-1 นะครับผมเนาะเดี๋ยวดูตามตัวอย่างคลิปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเราคลิกขวาเรายิง เสร็จแล้วก็สลับเป็นมีดอันนี้เริ่มจากช้าๆก่อนนะ แล้วเราก็ควักปืน แล้วก็เล็ง แล้วก็ยิง แล้วก็สับเป็นมีด แล้วก็สับเป็นปืน ในคลิปนี้ผมจะทำให้ดูในแบบช้าๆก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเริ่มต้นก็ทำอย่างคลิปตัวอย่างที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยณตอนนี้นะครับ ก็คือ หยิบปืนขึ้นมาแป๊บหนึ่งใส่กระสุนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เล็งนะครับ เล็งแล้วเราก็ยิง ยิงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนนะครับผมเนาะทำแบบนี้ไปก่อนแบบช้าๆสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ถ้าเราเริ่มที่จะทำได้แล้ว เราก็ค่อยขยับมาเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือมันก็แบบเดิมนั่นแหละ แต่แค่ว่าเราทำเร็วขึ้น นะครับผมนะเห็นไหม ก็คือเล็งยิงเปลี่ยนมีดเปลี่ยนปืนอันนี้จะเริ่มเร็วละเล็งยิงเปลี่ยนมีดเปลี่ยนปืนทำแบบเนี้ย เราเริ่มจากช้าๆไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆทำให้มันเร็วๆเร็วๆนะครับ แล้วเดี๋ยวแล้วพอเราเริ่มทำเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เราก็จะเป็นนะครับผมเนาะเริ่มแรกๆเริ่มแบบช้าๆแบบที่ผมสอนตอนต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฉบับที่เร็วขึ้นละ ก็คือไม่ได้แตกต่างจากอะไรมากหรอกแค่ว่าคือวิธียิงเหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนจากที่เรายิงช้าๆมาเป็นยิงเร็ว ก็คือเพิ่มการกระทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ เล็งยิงสับ 3 1 เล็งยิงสับ 3 1 อะไรอย่างเงี้ยเล็งยิงมีดปืน เล็งยิงมีดปืน เล็งยิงมีดปืนมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะคลิกขวาเล็ง เสร็จแล้วคลิกซ้ายยิง เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นมีด เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนนะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ เล็งแบบไม่ใช้เป้านะครับเห็นเป้าเขียวๆไหมเราเล็งที่ตัวศัตรูนะครับ พอเราหยิบปืนสไนมา มันจะเป็นขึ้นชื่อแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ค่อยๆเล็งนะ เดี๋ยวดูนะ ถ้าชื่อสีแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่าเป้าตรงละเนี่ยอันนี้คือเป้าตรงละถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเล็งนะครับเดี๋ยวผมเล็งให้ดูเห็นไหม ชื่อสีแดงขึ้นพอผมเล็งเห็นไหมเป้าตรงตัวศัตรูเลยเพราะฉะนั้นนะถ้าชื่อสีแดงขึ้นเนี่ยเราก็คลิกขวาแล้วเราก็คลิกซ้ายแล้วก็สับ3แล้วก็กด1เราทำแบบนี้เร็วๆอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเล็งแบบเราไม่ได้ใช้กล้องเล็งครับคือถ้าชื่อสีแดงขึ้นแล้วเราก็ยิงเลย ชื่อสีแดงขึ้นปุ๊บนะ ก็ทำเหมือนที่เราทำตอนแรกเลยแต่ทำให้มันเร็วขึ้นมันก็จะได้เป็นวิธีการที่เราเล่นสไนแบบนี้อ่ะจะเป็นวิธีการยิงในรูปแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะดีอ่ะอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะชื่อสีแดงขึ้นปุ๊บให้เราทำเหมือนตอนแรกที่ผมสอนแบบช้าๆเล็งคลิกซ้ายแล้วก็กด สับเป็นมีดแล้วก็กดสับเป็นปืนนะครับทำแบบนี้แบบเร็วๆนะครับอันนี้ชื่อสีแดงขึ้นแล้วพอเล็งเห็นไหมเป้าตรงเลย ขอแค่ชื่อสีแดงขึ้นถ้าชื่อสีแดงขึ้นเนี่ยเป้าเราตรงตัวศัตรูแล้วแต่ว่าจะโดนส่วนไหนอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้เป้าเล็งไงเราใช้ชื่อสีแดงขึ้นแล้วเรายิงนะครับอย่างอันนี้ผมซูมให้ท่านผู้ชมดูเห็นไหม ชื่อสีแดงขึ้นพอเราเล็งคือเป้ามันโดนที่ตัวศัตรูละที่เหลือเราก็แค่ทำเร็วๆก็ครับก็คือยิงคลิกขวาแล้วก็ยิงถามว่าทำไมต้องคลิกขวาคลิกขวาเพื่อให้มันขึ้น เพื่อเขาเรียกอะไรบอกไม่ถูกอะคือคลิกขวาเพื่อให้แบบความแม่นยำจากเดิมทีที่เราไม่ได้เล็งอ่ะมันจะไม่มีความแม่นยำใช่ไหมพอเราเล็งความแม่นยำมันจะเกิดขึ้นในจังหวะนั้นอ่ะจังหวะที่เราเล็งมันความแม่นยำมันก็เกิดขึ้นละแล้วเราก็คลิกซ้ายยิงคลิกซ้ายยิงเสร็จปุ๊บเราก็สับเป็นมีดแล้วก็สับเป็นปืนก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับวิธีการเล่นสไนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ มีคลิปตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับการเข้าไปเล่นในห้องเล่นปกตินะครับผมเนาะโอเคครับลักษณะการสอนก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการเล่นสไนของเกม Point Blank ก็อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะที่ผมสอนจะเป็นการ สับ 3-1 นะท่านผู้ชม คนอื่นที่ถนัดอะไร 3Q หรือ QQ อะไรนี้ ก็ใช้ได้ก็แค่เปลี่ยนจาก 3-1 เป็น QQ อะไรอย่างเงี้ยนะ
Double kill. Triple kill. Chain killer. Chain killer.
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Double kill. Triple kill. Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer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 .
Chain killer. Chain killer. Chain killer.
Fire in the hole!
Chain killer. Blue team win.